สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ วันนี้เรามากินขนมจีนกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาค่ะ นี่ค่ะน้ำยา นี่ค่ะน้ำยา เอาหน่อยได้แล้วเหรอ
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ไปแล้วคิวยาว
ใช่ แล้วก็มีขนมค่ะ
เดี๋ยวเดินกลับไปเอา
ใช่ ไปสั่งไว้ก่อน แล้วก็มีผักหนึ่งถาด <laughs> มีผักหนึ่งถาดนะคะ นี่ค่ะ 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 เดี๋ยวเรามากินขนมจีนกัน กินข้าวยังไม่กินเรากินขนมก่อนก็ได้เนาะ
อยากกินสองอย่างก็เลยต้องแบ่งกันแบบสองอย่างเลยนะ
อ๋อ ก็คนละครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไงพี่ก็กินขนมมัน โอ้ หน่อยเอ้ย
ชอบหั่นแตงมากเลย
อ๋อ นี่ไง กินกับพี่เลย
ชอบหั่นแตงมากเลย
หน่อยนี่ของพี่เล็กนะ อันนี้ของหน่อยพอไหมขนมจีนแค่นั้น
อื
กับอันนี้
ม
พอไหม
แบบนี้ต้องไปซื้อเส้นเพิ่มไว้กินตอนเย็น
เออ ก็หน่อยซื้อเส้นมาเลยก็ได้ นี่ไง
เส้นไว้กินตอนเย็นด้วย
หน่อย หน่อยดูไอ้นี่ดิ
อื
มีทั้งเลือด มีทั้งลูกชิ้น
ม
มีทั้ง
พอดีเลยตอนเย็นหนู
เออนี่ไง เดี๋ยวหน่อยเอาไปพี่ใส่ช้อนกลางแล้วเนี่ย
จ้ะ
โอ้
ก็ไปซื้อเส้นมาเตรียมไว้
จ้ะ พี่ต้อง
เดิน เดินไปเอาผ้าหนูซื้อเส้นมาเตรียมไว้เลย
เพราะว่า อันนี้เส้น เพราะพี่ก็กินอยู่แค่นี้เลยหน่อย แล้วก็กินผัก แล้วเดี๋ยวก็กินขนม แล้วก็มีกล้วยเห็นไหมคะ กล้วยเราเต็มไปหมดเลย <laughs> กล้วยเราจากสวนเต็มไปหมดเลยค่ะ เรามีกล้วยกินทุกอาทิตย์เลย กล้วย มีกล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม มีสารพัดกล้วยเลย เราใช้มือหยิบไปเลยนะคะ ดูผักเราหนึ่งจาน หนึ่งถาดไม่ใช่หนึ่งจานเนาะ หนึ่งถาด ใหญ่ๆ
หอมใหญ่สวยมาก
หอมเหรอ นี่พี่เล็กชอบกินหอมไง หอมแดงไง
หอมใหญ่สวย
สีแดงสวยเนาะ
สวยจริงๆเลย
ใช่ ผักอื่นไม่เท่าไหร่ ก็กินนี่ นี่ไง มีทงมีถั่ว มีแตง โอเค เรากินอย่างละนิดละหน่อย เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้กิน โอเค ผัก กินเลย ได้จานเบลอเลยนะ ขนมสวยๆ มา โอ้โห ราดน้ำกะทิ ราดน้ำกะทิราดสิ
สวยเลยนะ
ราดสิ ไม่เป็นไร ขนมไทยๆอียะเสร็จแล้ว
มื้อวัง
ของน้องหน่อย นี่ของคุณติ๊บ
มื้อวัง มื้อวังเหรอ
เวอร์วังอ่ะ นี่กล่องเล็ก กล่องเล็ก เรามีขนมกิน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเหลี่ยมโทะ แล้วก็มีกล้วย กินขนมจีน เดี๋ยวหน่อยจะไปเอาไข่เจียวใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเอาเส้นมาเตรียมไว้ตอนเย็น
เออ นั่นแหละ ของหนูเลยนั่นน่ะ
ไปเสิร์ฟ
พี่เล็กกินแค่นี้ โอเค อืม อืม ของชอบ หอมหวานหวาน นี่ค่ะ กินขนมจีนแล้วก็แบ่งกับน้องเขานี่ให้น้องเขาช่วยกิน แล้วก็มีเส้นขนมจีนอีก นี่เดี๋ยวไม่พอเขากินเยอะ แล้วก็ต้องไปซื้อมาอีก ซื้อมาอีกหนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้าก็20 บาท น้องหน่อยก็กินเยอะ พี่เล็กกินน้อย มี ผักอร่อยมาก บอกผักอร่อยมาก หอมหวานหวานน้องหน่อย
มีที่วางกล้องให้พี่เล็กทีเดียว
พี่มีแต่ว่ามันสูงขี้เกียจวางฝั่งโน้น <laughs> ก็เลยถือไว้ก่อน อร่อยมาก
มันเป็นตุ๊กตา
อืม นี่เหรอ
พลาสติก ค่ะ อันนั้นหนูพัดแล้วให้พี่เล็กไปพัดอีกทีว่า
อืม ค่ะ
นี่ไหม
พอดีเลยพี่จะส่งของอยู่ กรอบมาก โอ้ย เผ็ดนิดนึง หน่อยอันนี้พี่เพิ่งรู้ว่ามันกินดิบได้นะ
คืออะไรนะไอ
บวบ
บวบลาย
อืม
ส่วนมากเราจะกินสุกเนาะเราจะกินแบบเวลาเราไอ้นี่เสร็จเรียบร้อย
ใช่เพิ่งรู้ว่ากินดิบได้ มีแต่ว่าลวกเอา หรือไม่ก็แกงใช่ไหม
อืมเขายังไม่ถึงสักที เหมือนเขายังไม่แก่
อืม ก็ยังไม่แก่ดีเพราะว่าที่ตัดเนี่ยต้องการใช้พื้นที่ทำหลังคาต่อ
อ๋อ
ก็เลยต้องตัดก่อนอืม
หมดเวลาแล้ว
ใช่
ไม่มีที่ให้อยู่แล้ว
ใช้พื้นที่ใช้พื้นที่ ใส่ไป ก็นี่ มันหอมกรอบอร่อยหวานแต่ว่ามันเผ็ดนิดนึง อืม อร่อย น้ำยามันไม่ได้เผ็ดหรอกนะคะมันเผ็ดตรงหอมเนี่ยแหละค่ะ เรามีใบ ผักชีลาว น้ำมูกไหลเลย โอเคอิ่มแล้วค่ะ หมดแล้ว ว้าน้ำมือไปเผ็ด นี่เรามีขนมหวาน ก็มีของกิน กินก่อน แล้วก็มีลูกพลับเรายังไม่ได้ปอกเลยจะปอก จะปอกกิน มากินนี่ก่อน หมดเลย อันนี้เดี๋ยวไว้ให้น้องหน่อย นี่ค่ะ เก็บน้ำก่อน นี่เล็กอิ่มแล้วเดี๋ยวเล็กปอกลูกพลับก่อนนะคะ โอเคแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ